เดี๋ยว วันนี้เราจะไปทำบุญกันนะครับ เดี๋ยวเรามาสวัสดีน้องเหมียวก่อน ก่อนที่เราจะไปทำบุญเนาะ อ่า เดี๋ยว ไปทำบุญเอาบุญมาฝากนะไอ้แจม นะตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ไอ้อ้วน มาอ้วน จะไปทำบุญแล้ว ดูนะเฮ้ย แล้วก็มา อุ้ย ไอ้จอย ไอ้จอย จอย เรียกไม่หัน อ่า แล้วก็มา น้องเสือ
อิติตังวติตังตุมัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
เมื่อสักครู่เราก็ถวายสังฆทาน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาทำบุญให้กับ คุณปู่ของพี่แม็กเนาะ
ใช่ครับ
ไว้ ปีนี้เป็นครบรอบกี่ปีเลย
สิบปี
สิบปีเนาะที่คุณปู่ท่านจากไป
อายุแปดสิบเจ็ดนะครับ
มี นะแปดสิบเจ็ด อ่ะก็อันนี้เรามานั่งกันที่ริมน้ำเดี๋ยวดูบรรยากาศ นี่ ก็เป็นริมน้ำของวัดโพสพเนาะ ก็มีเก้าอี้หลากสีเนาะ